สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องตามสบายกับนายโป้ง เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีเมนูใหม่ครับ เป็นเมนูอะไรครับเชฟ
ฟักทองใส่ไก่เจ้
ไก่แจ้ กี่ตัวครับเนี่ย
สองตัวครับ
สองตัวเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอนเสร็จก็เตาถ่านคือเก่าครับกระทะใบเดิม ก็ช่วงเย็นหลังเลิกงานก็จะประมาณนี้ครับก็ อยู่ด้วยกันก็ทำกับข้าวกินกัน มีอะไรก็ไก่มาจากตรงนู้นบ้าง คนนู้นเอาไก่มาคนนี้เอาฟักทองมาครับแบ่งๆกันกินไป ทำเสร็จแล้วก็แบ่งๆกันใส่ถุงไปกินที่บ้านกันคนละถุง ก็ยังเชฟเหมือนเดิมนะครับเชฟออมจากโรงแรมมารวยเหมือนเดิมนะครับวันนี้
มันมีนกกระหลอก
<laughs> มารวยจนเขาปิดแล้วเชฟก็ยังอยู่ครับ
เดอะแกน
เดอะแกรนครับเดอะแกรนโทษทีมารวยด้วยเดอะแกรนด้วยก็ปิดทั้งสองที่ครับตอนนี้ <laughs> ทั้งมารวยทั้งเดอะแกรนก็ยังปิดอยู่ เพราะเชฟคนนี้แหละครับดูไว้นะครับทุกคน โอ้ เชฟคนนี้ไม่ธรรมดานะครับ แต่อร่อยครับอร่อย กินไม่เหลือกินไม่ เหลือเอาง่าย กินจนฟันหักเอาดิ ครับ เรามาดูสมาชิกก็ยังมี ทีมงานวินเหมือนเดิมครับประหลัด
ไม่ใช่สุกนอกแล้วกัดเข้าไปกรึ๊บ
ก็ถอนนะครับ หัวโจกเราจะมีเสียโต้ยนะครับพาถอนทุกวันเราขาว เอาในท่านผู้ชมนะครับ โอ้ทางนู้นเดี๋ยวรอแบ่งกับข้าวไปกินกันครับวันนี้
มานั่งรอกับข้าวฟรีครับ
กับข้าวฟรีเหรอ
ช่วงโควิดครับ
อยู่ช่วงโควิด
ช่วงโควิด
รับมีดอะไรเยอะแยะครับวันนี้
ฮะ
ทำกับข้าวมีทำกับข้าว
โอ้
ระดับเชฟครับเชฟ
เชฟเขาใช้มีดเยอะเหมือนไอ้เชฟญี่ปุ่นประมาณนั้นเหรอ
ใช่ครับใช่
มีดแทงกันเองนี่แหละ
และปลาต่างหากและเนื้อต่างหาก
ใช่ครับ
ไม่ใช่ อันนี้เอาไว้แทงกันเองนี่แหละ เมาได้ที่ก็แทงกันเอง
เนื้อต่างหากกระดูกต่างหาก
แต่เนี่ยน้ำมีดไหมนี่
แนะนำหน่อยแนะนำหน่อยเชฟ
อันนี้ไว้ หั่นพวกหอมพวกกระเทียมนะครับสอง
มีเล็ก
อันนี้เอาไว้สับ
สับเนื้อ
สับเนื้อได้
สับกระดูกไม่ได้
แต่สับไก่น่าจะอยู่นู่นแหละ อันนี้จะเป็นพวกเล่ปลาเล่พวกเนื้อออกจากกระดูกพวกเลาะอย่างเงี้ย
แล้วถามเชฟนิดนึงครับอันนี้ปนทองได้ไหมครับ
แล้วเล่มไหนที่เมียเอาแทงวันนั้น
เชฟเล่มไหนปนทองได้ไหมครับ
ได้ทุกเล่มครับ
อ๋อโอเค
อยู่ที่ความถนัดนะครับ เล่มไหนก็ได้เหมือนเดิม
โอ้ไม่ได้เชฟถึงพกกระเป๋าอย่างนี้นี่เอง
เชฟก็หารายได้เสริมเหมือนกัน
มันต้องถ่ายตั้งแต่เขาเริ่ม
เดือดแล้วครับเดือดแล้วรอก่อนครับ
เนี่ยกำลังพุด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 นี่
รอเปื่อยนะครับรอเปื่อยก็ ใส่ใบ แมงลักพร้อมกิน
ตอนนี้หั่นฟักทองก่อน
รอครับรอ ครับ